อันนี้รับทำกระจกอลูมิเนียมนะครับ นี่คือบานตู้เค้กอเมซอนกระจกสุญญากาศ เป็นอย่างนี้นะครับ ตู้เค้กเราก็รับนะครับ นี่เราก็ใส่ กระจกเข้าไปครับ อันนี้ ที่เสร็จแล้ว อันนี้คือบานใหญ่เป็นบานตู้เค้กอยู่นี่นะครับ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษทำขึ้นเพื่อให้ FC ทุกคนที่ติดตามช่องอาจารย์จักษุทิพย์พิชิตกรรม คลิปนี้จะเป็นคลิปการพยากรณ์เกี่ยวกับคนที่เกิดทุกข้างขึ้นทุกข้างแรมปี 2565 โดยอาจารย์จะใช้ไพ่สำรับกลางเปิดแค่ 3 ใบเท่านั้น เดี๋ยวเราไปรับชมคำพยากรณ์กันเลยค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ของคนที่เกิดขึ้น4ค่ำนะคะ ในปี 2565 ใช้ไพ่แค่ 3 ใบนะคะ เป็นไพ่สำรับกลาง เศียรที่ได้นะคะ เศียรนี้จะเป็นเศียรของพระอาจารย์ของพระพุทธเจ้านะคะ ชื่อว่าพระอาราลดาบส ซึ่งตอนนี้อยู่ในอรูปพรหมยังไม่สามารถนิพพานได้นะคะ เพราะว่าไม่มีอายตนะทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เศียรนี้เป็นเศียรของพระฤาษีนาวัน ซึ่งท่านก็บำเพ็ญเพียร ต่างๆนานาอยู่ที่ดงพญาไฟนะคะ ชื่อสมัยโบราณ แต่ว่าตอนหลังก็ได้เปลี่ยนมาเป็น ดงพญาเย็นแล้วนะ ที่เราได้ยินกันคุ้นๆปากนะคะ แล้วไพ่ใบต่อมานะคะ เป็นท้าววิรุฬหกค่ะ ซึ่งเป็นผู้ปกครองทางทิศใต้ แล้วก็เป็นท้าวมหาราชผู้ปกครองเหล่ากุมภกันทั้งหลายนะคะ เกณฑ์ชะตาของคนที่เกิดขึ้น4ค่ำในปี 2565 นะคะ ให้ระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ นะคะ โดยเฉพาะเรื่องโควิด -19 ให้ระวังเลยเพราะว่ามีสายพันธุ์ใหม่ๆเข้ามา แล้วก็ให้ระวังสัตว์มีพิษกัดต่อยนะ เพราะคุณได้เศียรปู่ฤาษีนาวัน ให้ระวังไข้พิษต่างๆ งูสัตว์มีเขี้ยวมีพิษต่างๆ ให้ระวัง ให้ดี แล้วก็ ระวังเรื่องสุขภาพโดยรวมๆด้วยนะคะ เพราะว่าอาจจะมีเกณฑ์ ได้เข้าโรงหมอโรงยานะ แต่ว่า เกณฑ์ชะตาของคนที่เกิดขึ้น4ค่ำเนี่ยในเรื่องของการทำมาหากินยังไปได้งานอะไรที่ทำเป็นทีมเวิร์กทำกันตั้งแต่2คนขึ้นไปจะประสบความสำเร็จด้วยดีนะคะเงินทองยังมีเข้ามาให้สะสมบุญเยอะๆเพราะว่าบางทีคนเกิดขึ้น4ค่ำปีหน้าเนี่ยมันก็มีเกณฑ์ที่จะเข้าออกออกโรงพยาบาลบ่อยนะคะให้รักษาสุขภาพรักษาสังขารตัวเองให้ดีๆนะคะสร้างบุญสร้างกุศลแล้วก็ ให้ ทำทานเยอะๆนะคะทำทานปล่อยชีวิตสัตว์ต่างๆถ้าเป็นไปได้ในวันเกิดของคุณเอง ให้งดทานเนื้อสัตว์ทานเต้าหู้ทานเจทานอะไรก็ได้ไปนะคะเพื่อเสริมความเป็นมงคลให้แก่ชีวิต แล้วก็จะทำให้ตัวเองแคล้วคลาดแล้วสุขภาพดีขึ้นด้วยอีกเรื่องหนึ่ง ที่จะเตือนก็คือเรื่องอาหารการกินนะคะอย่ากินของดิบเด็ดขาดเพราะว่าอาจจะมีอาการท้องเสียอาหารเป็นพิษท้องอืดท้องเฟ้อแบบนี้ได้นะคะอาหารไม่ย่อยอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นกรดไหลย้อนนะคะเพราะฉะนั้น ให้ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะสำหรับคนที่เกิดขึ้น4ค่ำในปี 2565 นะคะสำหรับเลขมงคลหรือว่าเลขที่ถูกโฉลกกับคนที่เกิดขึ้น4ค่ำนะคะในปี 2565 ให้เน้นไปที่เลข 8 เลข 1 แล้วก็เลข 5 นะคะ 3 ตัวนะไม่ว่าจะออกรถออกลาอะไรหรือว่าจะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ใหม่หรืออะไรนะคะก็เน้นให้มีเลขพวกนี้ไว้นะคะ ก็ขออวยพรให้คนที่เกิดขึ้น4ค่ำในปี 2565 นี้นะคะให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ การเงินดีนะคะให้เงินไหลมาเทมานะทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองนะคะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับ FC คนไหนที่ไม่ทราบข้างขึ้นข้างแรมของตัวเองส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาใต้เมนต์นี้ได้นะเดี๋ยวน้องแอดมินเขาจะหาให้แล้วเขาก็จะส่งเป็นลิงก์คลิปไปให้นะคะเราก็เปิดดูได้ค่ะ